ไปแบ่งเอากล้วยมัน
บ่บ่ แม่นอาจารย์ถูกต้องแล้วอาจารย์
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม
สวัสดีกับช่องจีหอย Official นะครับ มื้อนี้สิพาไปตกพูดงัวนะครับพี่น้องครับ นี่ไปรถ หมูนะครับ สองคัน ไปที่ วารินแม่นบ่
แมนทางเขาทางเขาบ่
วาริน อืม อันนี้ไปกับจานวุฒิ ครับ
พิธีกรรูปหล่อหน้าตาดี
<laughs> เออ โอเคเดี๋ยวเรากัน เดินทางกัน อ่ะนะครับพี่น้อง เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับอำเภอวารินนะฮะ เอ่อ ตำบลท่าลาดนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว เดี๋ยว ฟังคุณกำลังเข็ดงัวครับ ผมติดพาไปไทยไกลนะ เพราะว่ามันภาพมันอาจจะ มีเลือดมีอะไรสาดเข้ามานะครับ เดี๋ยว ขอ ไปเห็ดงัวซอยเพลินก่อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวสิตัดไปตอนตกพูดเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็กำลังจะเตรียม สถานที่ เชือดนะฮะแหล่ งัวนี่ พองัวนี่โตจักบาทครับนี่งัว เอองัวตัวละแสนนะครับ
เอาเจ้ากระมังใส่เนื้อม้วนปาดออกตัวละ
เชฟเชฟวุฒิ เชฟวุฒิกำลังรังสรรค์เมนูอยู่
เอาหินมาวุด
เอาหินอยู่ครับ
โอ้ยพี่น้อง
ว่ามันบ่เขามันบ่เขา
เนื้อสดๆนะฮะ
โอ้นี่น้อยมันเขียวอะ
ดึงไปอีกใส่ดึงไปอีกเก็บ ตรงนี้นะ การที่สองนี่ เออ คนเห็ดคือมันก็คือเลย เป็นเห็ดยังได้กับบ่คือเลย
อันนี้เชฟประจำช่องนะ
เอา เอา เอาวัน
อื้อหือ
ไหนมัดไป
ที่เดียวจะเมียนคือที่เดียวจะเมียน
ต้องแบบเจียว มันมีงานอย่างกันเนาะครับ อืม โอเคอยู่
เอาวางเสียเลยวะ
โอ้ย ก็ลืม
ท้าไปถึงดน
ไปจังดน
อืม พาไปจักสิ้นไป อันนี้เฮ็ดหยังครับ
นี่ยังย่างครับเอาไปย่างเลยครับเอาไปย่างเลย
ส่วนใดมันนี่
โหนกครับโหนกโหนก
โหนก
โหนกหลัง
อันนี้ อันนี้ย่างได้บ่
แน่นครับย่างได้เลยครับ
เดี๋ยวไปย่าง
เด็กย่างมาใส่เลยครับ
โอ้มันใหญ่โพด อืม นี่ครับ
เออพากันเหลือบใส่อัน
เสือร้องไห้
เว้ยพ่อได้ไปแบ่งกันไปตากคนน่ะ
เสือร้องไห้
เออพ่ออยู่เอากล้วย
ลงละมั่งเลย ลงละมั่งละมั่งไงเนี่ย เออ
ใช่ครับ
เอาใส่เร็วพี่เอาท่าละเอาท่าละ
ได้เลยได้เลยได้เลยเก็บเลย งามงามงาม
เอานี่
เออเขาท่าละบาด
ตัวนี้เนาะนี่ตัวนี้ช่วงบ่อนี่วันไหนนี่
เออ
ยอมยอมยอมเอาใส่ยอมเอาใส่
นี่สองอันนี่
บ่จับมือจะน้ำนะเอาจงน่ะ
เออ เดี๋ยวเด้อน้ำลุงจงย่างอยู่นี่
ก็นั่นตัวหนึ่งนั่น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
บ่งง
เออ
เอองามละบาดนี่
นี่เนาะยอมบ่ หน่อยเนาะ
เอาอีกเนี่ยเอาจักหน่อยจักหน่อยต้นเครื่องเอาต้นเครื่องไป
เอาเครื่องเอาเครื่องนึงเอาเครื่องนึง
นั่นแล้วใส่แล้ว
ใส่ละเอาพ่อพ่อ
เอาเนี่ยตัวนั้นเนี่ย
เอามันมาใส่บัน
เฮ้ย ตัวกลางเว้ย
เอาเอา
ไป
งามงามงามเบิ่งมาตัวไหนอีก
เอา
อีกเด้อ
ถูกต้อง
เออ นี่เอานี่
กูบ่สบายใจคือโกรธล่ะกูเนี่ยมึงบ่เศร้าเนาะ
ต้นใหญ่
ยังใหญ่อยู่นั่นตัวอันสั่นมันว่า
เอาเอาเอาใส่บัน
เอาตัวมาใส่ให้ในกระมังนั่นมึงเอามา
ย้ายเลยย้ายเลย
อย่าเลยอย่าเลย
ย้ายย้าย
มา
ย้ายไปทางคุณน้ำ
ตอนมัน เดี๋ยวว่ามูก็ได้น้ำ
เออปัดเครื่องที่เอา เออจะปิ้งไงล่ะ
มันเป็นเนื้อขายนั่น
ตัวงาม
เนี่ยค่ะ
ไปพุ่นก่อนไปพุ่นก่อน ไปเริ่มต้นนั่น
พันพัน
พันพันพันแวง
จะไปแบง จะไปแบงเอากล้วยมันเอาขูดเอาพันไปเลย
บ่บ่
เรียนอาจารย์ถูกต้องอาจารย์
อย่าเหยียบเลย ผมเลย
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะ <laughs> สำหรับมาตกพูดมื้อนี้นะครับ ก็ สุดยอดอะ ทั้งอิ่มทั้งไอ้นี่ แล้วก็ได้มาพูดหนึ่งครับนี่ พูดละพันนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะเออ นั่นแหละได้มาพูดหนึ่งเดี๋ยว ติดตามต่อในช่วงหนึ่งอ่ะไอ้ก๊อตมาพูดเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เราเจอกัน โอเค